ทะลักเป็นสึนามิอีดอกเงินรางวัล super mega 1045ค่ะ เจอกูเลยอีดอกเดี๋ยวก่อน เจออีกแล้วเจอเก่งมากไม่รู้เจออะไรอีดอกรู้ว่าแต่ว่าเจออยู่นั่นเนี่ยเจออยู่ งงมากนะคะ เงินรางวัลรวมมาเลยจ้า1045เนาะ กราบแนบแทบกล้องตรวจดูเหมือนเดิมเลยจ้าวันนี้อยู่น้องลินดาเช่นเคยนะคะมากับเกมสาวถ้ำสาวใจนะแม่อ่ะนาตาคุณผู้วันนี้เรามากับทุน63 บาทเนาะช่ำๆแม่ช่ำกีมากอีดอกนะคะวันนี้ก็นะจ๊ะคุณผู้จะทำการเปิด auto เอาใจเหมือนเดิมเนาะก็ ไม่รอช้านะคะคุณผู้เดี๋ยวเราจะทำการนะคะ เปิด auto ไปเลย30ค่ะ นะแม่นะอีดอก ยังไงหน้าชมพูมาจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเนาะ scatter เข้าเลยไหมล่ะไม่ติดนะ เข้าปุ๊บได้ปั๊บจบเลยอีดอกไม่ถึง1 นาทีเยี่ยมมากตำนานอ้าว ยังไง ยังไง ยังโอมหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะยังไงคะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยฮะ ยังไงเนี่ยแล้วหน้าเขียวมาจังหวะนี้ตามสูตรเป๊ะและ10มาจังหวะนี้ไหลต่อได้อีกค่ะไม่จบไม่สิ้นลูกเคมาต่อ ตัดบทกูเหลือเกินอีหน้าม่วงแรงมากอีดอก นะคะรางวัลชนะกันหีแต่อะไรไม่รู้ค่ะหมุน10 รอบอะอีดอก ลิ้นพันกันพูดไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ เลิศมากเวอร์เกินเลิศไม่ไหวอีดอกเอาสิ นะอีดอก ขายพัม นี่นะจ๊ะกว่าจะมาก็5 รอบเข้าไปแล้วอีดอกแม่หน้าม่วงลงมาข้างล่างหน่อยได้ไหมไม่ใช่ข้างล่างอีดอกข้างหน้าอีดอก ช่ำจีมากแล้วไหลต่อได้อีกเลิศหน้าฟ้ามาไหมยังไงก่อนไม่มาโอเคไม่มีอะไรไหลต่อเลยแต่ได้เงินรางวัลก้อนโตมาโอเคค่ะ ได้แม่ฉ่ำน้ำฉ่ำกีเงินรางวัล super mega 261 บาทค่ะสวยงาม ได้เห็นไหม อีฉันบอกแล้วนะคะคุณผู้ ยังอ่ะ ยังอ่ะ เงินรางวัลรวมมาทั้งหมดเลยอีดอกอย่าบอกนะว่าได้261จริงๆอีดอกรอบเดียวเสี่ยวทั้งคืนงงมากอ่ะปรับเบสกันสักหน่อยนะคะคุณผู้ไปที่4 บาทนะแล้วก็ auto ไปเหมือนเดิมเลยแม่30สุดเดิมเป๊ะอีดอก หน้าทองมาเสียวๆจ้าจังหวะเนี้ยไม่เสียวเลยอีดอกไม่ไหลต่อคือไม่เสียวไม่ซาบซ่านไม่ซาบใจไม่ซาบซึ้งตรึงตราตรึงใจตึงกีตึงแตดนะคะ เอาสิกระเทยมันเวอร์มาก วันนี้นะจ๊ะ ตึงกีสุด อะไรใดๆสุด ไม่มา งงมากข้าน้อยเชื่อว่าคนผู้ชมในหอนี้งงนะคะ ยังไงแม่ ยังไงเลิศเคมาค่ะจังหวะนี้ได้ไงต่อจ๊ะแล้ววายมาเปี้ยงหนึ่งแมทขอเป็นคิวได้ไหม ไม่ได้อีกอีดอกอีนี่ขวางมากแล้วมาทำไมก้อนเบลเลอร์เบล่าอีดอกโอ้โหไม่ให้เพื่อนอยู่บ้างเลยมั้งจะอยู่คนเดียวตลอดชาติตลอดกาลและนันเทินอีดอกงงมาก มีเคเลยอีดอกอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวต้องโดนกองปราบปรามตรวจจับเนาะ ยังไง ยังไง scatter มี 3-4 ช่องขนาดนี้ก็ต้องมาแล้วปะ มันบ่อยๆไม่เห็นจะเป็นไรเลยคิดถึงมากอีดอกอยากได้อีก scatter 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 ท่อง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 ไว้ scatter ท่องไว้ scatter อีดอก ไม่มานะคะได้แต่ให้โอกาสและความหวังฉันกระเทยก็คือคอยตามอยากจะดูด้วยอีดอกไม่ให้กูเลยงงมาก โอ้โห อย่างนี้มันต้องเสี่ยวอีกมันต้องไปต่อแม่กูไม่ยอมหรอกนะนี่ไปเจอเลย50อีดอก ไปเจอเลย50เจอไปเลย50สี่อีสัตว์พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องมากกระเทยคืองง งงจิตงงใจงงตัวเองเวอร์แล้ววายมาต่อ3ตัวอย่างนี้สวยงามมากค่ะ ยังไง ปลุกกระเทยมาก่อน1แมตช์นะจ๊ะคุณพูดแล้วไหลต่อที่หน้าเขียวกับหน้าทองค่ะมาให้หมดอีดอกทั้งเขียวทั้งทองเลยอะเอาเข้าไปแม่เงินรางวัลก้อนโตมาเลยจ้ะ มาเลยช่ำๆแม่143บาท ได้อยู่โอเคอยู่แม่ ทำได้ดีมากค่ะช่ำกีอยู่ ยังไง ยังไง ยังไงอีดอกยังไงก่อน ยังไงแม่อ้าวอีดอก ฮัลโหลนั่นแหละ แล้วมายังไง scatter ฮึบไหมฮืออีดอกไม่ให้โอกาสกูได้พูดหนอแต่อะไรเลยงงมากอ้าว เข้าไปค่ะหน้าม่วงมาจังหวะนี้อีกเลิศมาก ยังไงต่อหน้าทองมาจะฉ่ำน้ำฉ่ำกีไปจุกๆแม่เงินรางวัลก้อนโตค่ะ115 บาท.20ยังไง ยังไงเลิศมาก เลิศไหลต่อได้เลิศอีดอกไหลต่อคือเลิศ การไหลคือที่สุดนะแม่อีดอก scatter ก็ต้องยังต้องพึ่งการไหลนะคะถ้าไม่ไหลก็คือไม่ได้นะหัวใจหลักสำคัญเวอร์นี่เจอไปเลยเปี้ยงหนึ่งแมตช์ค่ะจังหวะนี้แล้วมาต่อกันที่ K อีกแม่ขอ J ตรงกลางได้ไหมว่ายังไง ทันโทษนะคะคำว่าเจกับคำว่าม่วงนี่คนละโยชน์กันเลยเนาะเงินรางวัลก้อนโตเอ้ย super mega 220ค่ะ นะจ๊ะวินไปก่อน1แมตช์กรุบๆเนาะพอขำๆพอค่ะกรุบกรุบ เลิศ ที่สุดแม่ A มาจังหวะนี้ยังไม่ใช่ A ค่ะ Y อีดอกพูดผิด กูมอง A แต่พูดกูมอง Y แต่พูด A แต่มอง A แต่พูด Y งงมากสูใจมันรักหรอหรือว่ายังไงฮะมันผูกติดมันยึดมั่นมันไปไหนไม่ได้หรอ งง อีดอกระหว่างนี้คือที่บนบทก็คือไหลต่อกันแบบสุดแม่เงินรางวัลก้อนโตก็โผล่มาเลย136เลิศ โอเคค่ะ taste ฝรั่งเวอร์อีดอกนี่แหละเสี่ยวกีชอบมันใช่แล้วมันถูกต้องอีดอก มันเซลมันใช่อีดอกแบบนี้เลยที่ต้องการนะคะ ยังไงแม่ไม่ได้ไหม อีดอกมันจะมาแผ่วตอนนี้ไม่ได้นะคะ ยังไงไปต่อได้ไหมกับ10อ่ะเอ๊ะอีดอก แปลกมากแปลกเหมือนกูเลยงงเป็นไรอะ อย่าตอบเป็นสาวถ้ำนะคะเดี๋ยวกูตบค่ะกูรู้อยู่แล้วเนาะอันนี้เนาะอีดอกคนห่าเลยคุยกับ สล็อตงงมากกระเทย ลินดาที่เดียวอีดอกช่องนี้มีแต่เมาอีสัตว์นะคะ แรงมาก แรงมากอีดอกแตกนี้มีแต่เมางง เมาตอนแตกแตกตอนเมาอย่างนี้เหรออีดอกงงมากกระเทยคือแบบจำจี้มะเขือปอแปะมากกระเทยพูดที่อะไรก็ไม่รู้นะคะจังหวะนี้ก็คือไม่มาเลยอีดอกแล้ววันที่กูพูดเป็นแสนเป็นล้านคำนะคะ ยังไงหน้าทองมาจังหวะนี้ไหลต่อได้โอเคค่ะสวยสวยงามแม่ยังไงก่อนจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอีดอกกระเทยพร้อมแรปมาจังหวะนี้ Show me the money ก็คือเรียกตัวแล้วอีดอกเป็นแชมป์เลยนะคะจะพูดแค่ไหนอีดอกไม่แบ่งให้ใครพูดเลยมั้งโอ้โหนี่จ้ะ เจอเลยนี่ไงอีดอกเจอแรป rap is now อีดอกแรปเปอร์สาวท่านหนึ่งนะคะลินดาเองยังไง นะจ๊ะ นะจ๊ะอีดอกนะจ๊ะ เลิศมากนะจ๊ะโอเคจ้ะนี่จ้ามาอีกเลยจ้ะ มันจึ้งมันใจมันสัมผัสได้นี่ไง มันสัมผัสได้ สัมผัสได้ไหมล่ะมึงทีนี้ จ้า ไปอีกจ้ะกูไม่ยอมหรอกกูจะสัมผัสให้ได้ค่ะกูไม่ยอมค่ะ เอ๊ะโอเคอะเบสี่เดี๋ยวอีดอกอย่าพึ่งมั่น เอ๊ะ อย่าพึ่งมั่นดีที่สุดค่ะเชื่อใจตัวเองนะคะตอนนี้ นี่ นี่เจอกูอีดอกแล้ว10มานี่เจออีก เจออีกอีดอกนี่เจออีกเจอโกเจอเลยเน้นๆยังไงหน้าเขียวมาจังหวะนี้ไหลต่อค่ะยังไงต่อจังหวะนี้มีอะไรให้ไหลไหมยากมากไหลอะไรกันขนาดนั้นอีดอกไหลไม่ได้เลยเหรอเงินรางวัลก้อนตู81ค่ะ เดี๋ยวนะกระเทยเมาแล้วหนึ่งจังหวะนี้นะคะลิ้นพันกันด้วย1แมตช์นะคะอีดอกก็ไม่ได้พูดมั้งพูดอยู่คนเดียวยังไงสเก็ตเตอร์ก็คือจะไม่เข้าให้เลยว่างั้น เอา ขอสัก 2-3 รอบได้ไหมอีดอกจังหวะเนี้ย ปล่อยใจอีดอกเดี๋ยวมันให้ความหวังกูอีกยังไงกูปล่อยใจแล้ว ก็ไม่หวังแต่ถ้ามาก็จะดี ปล่อยใจเท่ากับ คาดหวังนะอีดอกแต่คาดไม่มากอีดอกแต่ก็คาดอยู่จบปะเข้าใจนะตามที่พูดนี้เนาะ นี่ จบปะนี่จบปะ ไม่จบนะ <laughs> อีดอกยังไม่จบนะ เคมาอีกเลยไหมล่ะอีดอกไหลกันไม่ต้องเข้าแล้ว scatter เอาให้ถึงพรุ่งนี้ไปเลยค่ะจบแม่อีดอกไหลถึงปีหน้า จบ จบปะล่ะ งงมาก งงมากงงอะไรก่อน นี่ไงงงอะไรก่อนแล้วเจอมาหน้าเขียว ปึ้ง ปึ้ง ยังไงนาคม่วงเลิศมันเลิศแล้วมาอีกว่าจังหวะนี้ไหลต่อได้อีก736ช่ำๆแม่ กีหนูช่ำน้ำไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้อีดอกฟิตไม่ไหวอีดอก น้ำทะลักเป็นสึนามิอีดอกเงินรางวัล super mega 1045ค่ะ เจอกูเลยอีดอกเดี๋ยวก่อน เจออีกแล้วเจอเก่งมากไม่รู้เจออะไรอีดอกรู้ว่าแต่ว่าเจออยู่นั่นเนี่ยเจออยู่ งงมากนะคะ เงินรางวัลรวมมาเลยจ้า1045เนาะ เลิศมากค่ะปิดยอดไปเลยแล้วกันนะคะปิดยอดกันที่แม่ยังไงก่อน 1,878 นะจ๊ะปังมากได้ทุน63 บาทของเรานะคะตบมือค่ะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะจบแล้วเนาะแม่ก็ต้องปิดคลิปนะอีดอกฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจมาดูกันเยอะๆด้วยนะแม่สำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบายจบค่ะจบแล้วอีดอกจบ